เชิญชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ซุ้มเส้นลวดนะครับองค์นี้ ดูขอบแม่พิมพ์นะครับ ชัดเจนนะครับมีความสวยงามหนึบนุ่ม ด้านหน้านะครับวิธีการตัดด้วยตอกนะครับก็จะเฉียงๆนะ เอียงไปข้างๆนิดนึงนะครับ ดูด้านหลังก็ เต็มไปด้วยคราบลัก คราบกุ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับองค์นี้สวยงาม ซุ้มครอบแก้วเป็นลักษณะเป็นเส้นลวดนะครับแล้วก็มี เนื้อผุดเนื้อเกินเกิดขึ้น ที่องค์พระนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ซุ้มเส้นลวดองค์นี้นะครับเป็นพระยุคต้นนะครับ แต่ยังไม่เป็นที่นิยมของสากลนิยมนะครับสากลนิยมพระเครื่อง เมืองไทย นะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับดูเกรดบีนะครับแล้วด้านหลังก็จะมีลักษณะ รอยกดแม่พิมพ์นะครับรอยนิ้วมือก็ดีนะครับแล้วก็ด้านหลังจะมีคราบกุมีเม็ดแร่ต่างๆผุดขึ้นนะครับ เม็ดแร่สีแดงสีขาว สีเขียวสีดำ อัปเดตพระเครื่องเมืองไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับ